คุณเคยเป็นไหมชอบใครสักคนแล้วรู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราเลยแต่หัวใจก็ดันทำตัวเหมือนนักลงทุนสายเสี่ยงหรือจริงๆเราแค่บ้าก็ไม่รู้บางทีเราก็รู้ว่าเขาตอบแชทช้าเพราะเขาไม่สนใจรู้ว่าเขาไม่เคยชวนเราไปไหนเพราะเราไม่ใช่คนที่เขาอยากอยู่ด้วยแต่สมองกับหัวใจเราดันไม่คุยกันสมองบอกพอเถอะมันไม่ชอบเราแต่หัวใจกลับตอบว่าเดี๋ยวเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้เหมือนหัวใจกำลังเล่นพนันกับความหวังแล้วเราก็เป็นคนจ่ายหนี้จริงๆแล้วการชอบคนที่ไม่ชอบเรา มันก็มีเสน่ห์ประหลาดๆอยู่เราได้มีพื้นที่ไว้ฝันเล่นมโนซีนสวยๆในหัวและเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงความฝันมันเลยไม่มีฉากจบที่เจ็บปวดมันเหมือนการดูซีรีส์ค้างไว้ตลอดกาลไม่ต้องรับมือกับตอนจบที่พระเอกตายแต่ความจริงเราเจ็บตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วแล้วทำไมเราถึงติดกับแบบนี้เพราะความหวังมันเสพติดยังไงล่ะความหวังทำให้หัวใจเราเหมือนได้กาแฟแก้วใหญ่ทุกเช้าทั้งที่จริงมันคือกาแฟผสมยาพิษนิดๆหอมหวานขมแล้วก็ทำร้ายเราช้าๆบางทีเราชอบคนที่ไม่ชอบเราเพราะมันปลอดภัยกว่าการอยู่กับคนที่ชอบเราเพราะถ้าเขารักกลับมาเราอาจจะต้องเจอกับความจริงว่าเราก็มีข้อเสียและเราก็ต้องดูแลความสัมพันธ์แต่ถ้าชอบข้างเดียวเราได้เป็นตัวเอกในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองตลอดไปแม้จะอยู่แค่ในหัวสุดท้ายอยากฝากไว้ให้คิดการชอบคนที่ไม่ชอบเรามันไม่ผิดแต่ระวังอย่าให้หัวใจเราเป็นบ้านเช่าที่เปิดประตูต้อนรับใครก็ได้แม้เขาไม่คิดจะอยู่เพราะบางทีความรักที่เราเฝ้ารอจากใครคนนั้นอาจต้องเริ่มจากการให้ตัวเองก่อนอย่างน้อยเราก็จะมีคนหนึ่งที่รักเราแน่นอนนั่นคือตัวเราเอง